Sonic and All-Stars Racing Transformed.
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ แม็กเกอร์โดเว ในนี้เกม Sonic All-Star นะฮะ Racing เราจะมาแข่งรถกันในวันนี้นะฮะ
Select a mode.
กับคลีนนะฮะ
Career. Select a career mode.
เอาแบบ
World Tour.
Walk through
Select a tour.
โวแรกนะครับ ผมเคยเล่นตอนช่วงที่มันแจกฟรีไปแล้วครั้งหนึ่งครับ ผม อ่า แล้วทีนี้เราก็จะมา
Sunshine Coast.
ลอง
Select an event.
แมตช์แรก แมตช์อันนี้แล้วกันหนึ่งดาวอยู่เลย เอาให้มันเป็น
Race.
เต็มๆหรือเปล่าไม่รู้นะ เอา medium พอ เอา hard ไปเลยดีกว่า
Eight laps.
แล้วก็เพิ่งจับจอยครั้งแรกนะครับ
Character select.
ก็ไม่รู้ว่า มันมีตัวใหม่มาด้วย ก็ไม่รู้ว่า ผมจะ เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวตัวใหม่มาเนี่ย รู้สึกว่า เป็นเกมที่ผมซื้อมานะ ถ้าเราถ้าเราไม่ได้ซื้อเกมนั้นจะไม่มีเหรอ อาจจะเป็นไปได้นะ อ่า มีแท็กซี่ด้วย ใครใครเป็นแฟนคลับแท็กซี่มั้ง <laughs> แท็กซี่มรณะ ผมนี่เลย อ่ะโซนิกไหนๆก็จะมาเล่น เกมนี้แล้วต้องเอาโซนิกอ่ะอ่ะ
Sonic.
<coughs> เบอร์สองแล้วด้วย สายไหนเนี่ย สาย speed ไว สายบังคับเลี้ยว speed ดิ โซนิกต้อง
Standard.
speed เอาละฮะ ตอนนี้ผมก็ใช้จอยด้วย มาเรามาดูกันดีกว่าระดับ hard นะฮะว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่ ถ้าได้ที่โหล่ก็ไม่ต้องสืบนะครับว่า ก็นะ
Get ready!
เอาละ
Three, two,
ทู
one,
เอาละ
go!
ไปโลด โอ้แอนแอนนี่แอนนี่ โอ้มีการดูมุมมองด้วย โอ้ speed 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 ครับ โอ้ย อ๋อมี drift ด้วยมี drift ด้วยจะ drift ละ drift อ่าจะได้จะได้จะได้ถือว่าแจ่มถือว่าแจ่ม ทำไมไปทางนู้นกันปะ เอาไปทางนี้ก็ได้ อ่าคนเดียวเลยครับ เอาแล้วครับ item ใช้ไงวะ boost ครับ boost boost item ใช้ไงวะ อ๋อกด X โอเคโอเคโอเค เฮ้ยอืมเก็บบอก ถ้ามันมีตกรางเนี่ย ผมจริงสัตว์ละ นี่ไงนี่ไง มาแล้ว boost ครับผมรอบสองครับ อู้ยเกือบเกือบเกือบเชี่ย <laughs> อยู่ที่หกด้วย แพ้แน่ๆเลย โอเคโอเคโอเค อันนี้ระดับ hard เนาะระดับ hard แล้วก็ อ่อยให้ก่อนอ่อยให้ก่อนไอ้ครับผมโอ้ยโดน เหี้ย ยิงแม่ง ผมบอลลูนบอลลูนลูกลง ยิงไม่โดน star ครับผมโอ้เอาแล้วครับ บินครับผม ทำให้ตาย วู้ ฮู้
Another near miss, I see.
เอาทำให้ตายครับผม หมดหมดตกตกเอี้ย <laughs> พูดรอบสุดท้ายครับผม มีน้ำน้ำด้วยแปลงร่างเป็นรถครับเฮ้ยแปลงร่างเป็นเรือดิบ้าตอนแรกเป็นรถอยู่แล้ว อ่าอ่าอ่ายิงแม่งอือหือ เฮ้ยระเบิด โอ้ยเก็บโดนเก็บโดน เอาละ เอาละครับได้ของแล้ว กดโหลด เย้เป็นรถ เอาละ ว้า ได้ที่สามครับผมจากที่โลมาที่สามถือว่า แจมแจมแจมจะได้สำหรับ hard ครับผม คราวนี้นะครับก็ <laughs> มีติดรายการด้วย อ่าฮะ ที่สามที่สาม ถือว่าดีถือว่าดี นะฮะที่จริงต้องเอาที่หนึ่งให้ได้นะครับถึงจะผ่านด่านนี้ฮะ ก็มาเล่นเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปที่ไม่ได้ทำมาตั้งนานนะฮะก็มาทำกับคลิปนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ลดราคาอยู่นะครับใครสนใจก็ไปซื้อนะครับณวันที่ยี่สิบห้านะครับผมของมกราปี มีสองห้าเก้าครับผม ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ